คือวันนี้นะครับทางเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ มายื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในประเด็นของดาริวยังที่เพิ่งจับได้ ผมมีประเด็นที่ติดใจอยู่แค่2ประเด็นง่ายๆนะครับประเด็นแรกก็คือ กลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่รวบรวมผู้เสียหายมายื่นกับกรมสอบสวนคดีพิเศษเราก็ขอใช้สิทธิ์คัดค้านการประกันตัวของเขาที่อาจจะมีขึ้นหลังจากนี้ทุกคน นั่นหมายความว่าถ้าหลังจากนี้มีใคร ที่โดนจับหรือออกหมายจับอีกเราขอให้ทาง DSI เนี่ยใช้เอกสารเราเนี่ยประกอบการยื่นคัดค้านการประกันตัว นอกจากนั้นประเด็นที่2ใครที่รู้เห็นให้ที่พักพิงให้ที่อยู่อาศัย กับดาริวยัง ต้องถูกดำเนินคดีฐาน ช่วยเหลือผู้ต้องหาที่มีหมายจับทุกคน แม้แต่แฟนสาวเขา ที่จะแต่งงานกันหรือจดทะเบียนกันก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก DSI ถูกลดทอนความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนลงไประดับหนึ่งจากการที่ปล่อยให้ผู้ต้องหาตามหมายจับของ Forex 3D ไปโผล่ในรายการทีวีได้ไปโผล่ในฉากของรายการทีวีได้ วันนี้มันอยู่ไม่ได้ครับถ้าเราปล่อยให้มันมีคำถามเกิดขึ้นในสังคมกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำของเราเนี่ยอาจจะถูกตั้งคำถามมากขึ้นกว่าเดิม วันนี้อยากให้ขยายผลจริงๆผมอยากรู้ตั้งแต่กระบวนการเอาหมายจับของเขาเข้าไปที่ตม.เลยด้วยซ้ำ ว่ามีเจ้าหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์หรือไม่ อยากให้ตรวจสอบครับ ทำไมมันต้องเป็นเฉพาะของ Forex 3D ทำไมต้องเป็นเฉพาะคนที่มีหน้าที่ดูแลเงินโอนในต่างประเทศทำไมต้องเป็นหมอนี่ที่หมายจับมันไม่เข้าระบบตม.มันเกิดอะไรขึ้นแล้วพอจับมาได้แล้วเนี่ยระยะเวลาที่เขาไปปรากฏตัวในทีวีเนี่ยมันต้องหลายวัน จะมีหลักฐานขยายผลถึงคนที่อยู่เบื้องหลังของดาริวยังไหม ที่เป็นคนการันตีว่าเข้ามาเมืองไทยแล้วจะไม่โดนจับผมว่าทาง DSI ท่านต้องเอาให้ตายอ่ะ คือรอบนี้ต้องเอาให้ตายไม่งั้นเนี่ยคนมันก็ไม่กลัวกฎหมายกันมันคิดว่าประเทศไทยจะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่ และอันนี้มันเป็นการโกงเงินคนไทยด้วย ยังมีอีกหลายครอบครัวที่ก็ต้องรอเงินคืนตามกระบวนการทางกฎหมาย วันนี้ครับก็เลยต้องมายื่นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อให้ดำเนินการ2อย่างตามที่ว่ามา ส่วนกรณีที่ว่าแฟนเขาเนี่ยไปจดทะเบียนสมรสกัน แล้วพามาออกรายการทีวีหรือพาไปด้วยเนี่ย ประเด็นตรงนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าในพี่น้องประชาชนคนอื่นที่เคยถูกดำเนินคดีคล้ายๆกันเอาขึ้นไปถึงชั้นอัยการอัยการก็สั่งฟ้องนะครับช่วยเหลือผู้ต้องหาที่มีหมายจับเนี่ย หมดแล้วครับประมาณนี้มีใครจะถามอะไรเพิ่มไหม
ทางทนายความมีหลักฐานยังไงบ้างที่มีการยืนยันว่าทางแฟนสาวเขาให้ความช่วยเหลือคุณดาริยา
มีพยานบุคคลยืนยันการไปมาด้วยกันอยู่ แล้วทาง DSI ก็ต้องเรียกสอบเพิ่ม ในพยานอีกหลายปาก ไม่งั้นคนไม่กลัวกฎหมายนะ ประเด็นสำคัญก็คือมีหมายจับทำไมยังมีคนพาไปนู่นไปนี่ได้มันต้องโดนดำเนินคดีทั้งหมด
ในส่วนเอกสารที่เอามาประกอบวันนี้ที่จะให้ทาง DSI พิจารณาเป็นอะไรบ้างอะคะเห็นบอกว่าเป็นเอกสารสำคัญ
เป็นพยานครับพยานบุคคลให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเรียกมาสอบ แล้วก็ขยายผลมีประเด็นที่เราตั้งคำถามไว้อยู่ถ้าขยายผลตามที่ว่าผมว่ามันจะเจอคำตอบว่าเขาเข้ามาได้ยังไงและเขาเข้าไปอยู่ที่ไหนหรือเขาไม่ได้ออกมาจากประเทศไทยเลยตั้งแต่แรก
กี่คน
อยู่คือเบื้องต้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ2ปากที่ต้องเรียกมาแต่สามารถขยายผลต่อได้ครับ
สองปากที่ว่านี่เขาเห็นเลยใช่ไหมคะเห็นเหตุการณ์ที่เขาอยู่ด้วยกันสองคน
คือมันไม่ได้เห็นแบบไหนอะถ้าเห็นแบบใต้เตียงคงไม่ใช่ขนาดนั้นอะ
หมายถึงว่าเห็นเขาไปในสถานที่สาธารณะด้วยกันหรือว่า
คือก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอะ
ช่วงระยะเวลาเขาได้แจ้งไหมคะว่าเขาเห็นช่วง
มีสิ มีช่วงเวลาสิคือถ้าเขาไม่ออกสื่อประเจิดประเจ้อคงไม่มีหลักฐานขนาดนั้นหรอก
นอกจาก
อันนี้
ในส่วนของแฟนสาวมีบุคคล
ในตัวของพยานเองที่บอกว่ามีสองปากเนี่ยเป็นปากที่ใกล้ชิดกับทางซาร่าหรือเป็นใครอะครับ
เราบอกไม่ได้เนาะเดี๋ยวรอให้ทางที่ไทยเรียกมาสอบดีกว่า
แสดงว่ามีมากกว่าแค่แฟนสาว
มีมากกว่าอยู่แล้วมีมากกว่าอยู่แล้ว มีมากกว่าอยู่แล้วอยู่ที่ว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจะช่วยขยายผลให้ไหมหรือมองว่ามันเป็นแค่คดีช่วยผู้ต้องหาหลบหนีก็เลยไม่ดำเนินการต่อ
ส่วนตัวทนายมีข้อมูลของบุคคลที่เชื่อว่าอยู่เบื้องหลังคุณแดเรลยังคนนี้เข้ามาประเทศไทยไหมคะ
ผมยังไม่มีลึกขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่ามันหาได้ถ้ามันมีการขยายผลเพิ่ม
ส่วนตัวของทนายเองมั่นใจใช่ไหมครับว่าหลักฐานในวันนี้คือจะทำให้ทาง DSI ขยายผลไปถึงในส่วนของต้นตอที่
ก็ต้องอยู่ที่ทางท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยว่าเล็งเห็นถึงความสำคัญของคนที่มาเย้ย DSI ไหมว่ามีหมายจับยังกล้าไปออกทีวีอ่ะ คือถ้ามองว่าเป็นมีความสำคัญผมว่าต้องดำเนินคดีให้เป็นเยี่ยงอย่างเอาไม่งั้นต่อไปเนี่ยใครมีหมายจับเนี่ยมีคนพาไปออกทีวีหมายถึงว่าไม่ได้ไปมอบตัวด้วยนะ ไม่ใช่ไปมอบตัวนะมอบตัวนั่นอีกกรณีนึง มันเย้ยกฎหมายไทยเกินไปอย่างเงี้ยเหมือนไม่กลัวเลย
เรายังเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่
เชื่อสิครับ DSI เป็นหน่วยงานที่มีการอายัดทรัพย์ของแชร์ลูกโซ่ในประวัติศาสตร์ได้เยอะที่สุดในรอบนี้นะถึงแม้การแถลงข่าวตัวเลขอาจจะลดลงเรื่อยๆก็ตาม ก็ยังเชื่ออยู่ คือยังดีกว่าอีกให้หน่วยงานหนึ่งทำอ่ะยังมีเงินที่มันอายัดได้ตั้งหลายร้อยล้าน
กับแฟนซาร่ามีคนอื่นจะโดนเรื่องให้ที่หลบหนีหรือพักพิงหรือว่า
จริงๆแฟนสาวเขาเนี่ยเป็นแค่คนหนึ่งที่บังเอิญหลักฐานมันมีในสื่อเยอะแต่หลักๆที่ผมอยากได้คือคนที่กล้าการันตีว่าเข้ามาจะไม่โดนจับนั่นแหละ
อันนี้ขอถามในมุมของกฎหมายเลยครับถ้าสมมติว่าในตัวของซาร่าเองเนี่ยเขาอยู่กันหมายถึงว่าอยู่ในที่พักหรืออะไรเงี้ยมันพอจะเข้าข่ายในการที่ช่วยหนี เข้าข่ายในข้อหาตรงนี้ไหมครับ
คืออย่างแรกเลยนะไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องรู้อยู่แล้ว ต้องรู้อยู่แล้ว
เข้าข่ายความผิดอะไรบ้างครับทนาย
ให้ที่พักพิงช่วยเหลือ ไม่ให้โดนจับตามหมายจับ
คนที่กล้านี่คือเป็น ทนายหรือเป็นบุคคลเจ้าหน้าที่เป็นอะไรครับ
ผมไม่ใช่ทนายความหรอกทนายความไม่พาเขาหนีอยู่แล้ว ทนายความก็ต้องติดต่อมามอบตัวแต่น่าจะเป็นคนอื่นน่ะ ต้องให้DSIขยายผล ของแฟนสาวเขานี่จิ๊บจอยมากเลยเพราะว่าเขาไม่ได้สามารถจะมีอิทธิพลช่วยเหลือให้ไม่โดนจับได้
มี เบื้องหลังตรงนั้นอีก
ผมต้องขุดให้เจออ่ะ มันทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วเรื่องนี้
เบื้องหลังที่ทางทนายบอกว่าจะเป็นอันนี้คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือใคร
ต้องให้ขยายผลมาต้องให้ขยายผลมา เว้นแต่ว่าผลมันจะหายไปในช่วง3วันที่ผ่านมานั่นอีกเรื่องนึง
นอกจากไดริวอย่างแล้วทนายมีข้อมูลคนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Forex ไหมครับ
ก็ตอนนี้อยู่ที่สำนวนการสอบสวนของ DSI อยู่บางอันทางทนายปียนัทก็มาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีผลการสรุปออกมาที่ชัดเจน เราก็ยังตามอยู่ไม่ใช่ว่าเราไม่ตาม
อย่างข้อมูลที่เขาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยวันที่ 19 ตุลาครับ ซึ่งเขา มีหมายจับก่อนหน้า
หมายจับเขาออกตั้งแต่พฤศจิกา65แล้วนะ
แต่ทำไมเขาถึงกล้าเข้ามาทั้งที่รู้ว่าตัวเองมีหมายจับ
ประเด็นน่าจะอยู่ที่ว่าใครเป็นคนรับประกันเขาว่าเขาจะไม่โดนนั่นน่ะ ถึงต้องให้DSIขยายผลต่อไอ้ตรงนี้แหละน่าจะเป็นตัวหลักเลย
โอเคครับ
ครบถ้วนนะครับ
ครับขอบคุณครับทนาย
ขอบคุณค่ะ